หูแผ่นสวยมากเลยอะ
เอาแผ่นไหนดีคะ
อันนี้ทอดไว้นานยังครับ
เมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานตอนเย็นเนาะ ไม่ใช่ <laughs> อย่าไปล้อเลยนี่ครับทอดเสร็จเรียบร้อยอ๋อต้องพลิกด้านอีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะอย่าหมดนะลูกอย่าโอ้โห
อะไร
บี
มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง
โอ้โห ยำเส้นเล็กโอ้โหดูสีสันนี่
เอาเพิ่มอีกไหมคะ
เผ็ดแน่นอนอะใส่หมูกรอบลงไปจ้าโคตรน่ากินเลยอะ โอ้โห ทุกคนเอ้ย บุ๊กก็โชคดีแล้วที่ได้บาสเอาพูดจริงๆแม่ แล้วแม่ก็โชคดีที่มีบาสเป็นลูกอะ ถ้าไม่มีบาสแม่มีเงินเดือนมา สวัสดีฮะทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
ค่ะ
น้องบีบีไปเรียนวันนี้มาสวีทกันแถววงเวียนใหญ่นะฮะแล้วก็พอมาวงเวียนใหญ่ปุ๊บเรา
ป๊าป๊าเรียนตรงไหนนะคะ
ไปเรียนบ้านสมเด็จตรงนี้เลยคือตรงนี้คือถิ่นป๊าป๊าเลย
แต่ว่ามาทุกครั้งหลงทุกครั้ง
หลงด้วย <laughs> ตอนนั้นเป็นถิ่นคือนั่งรถเมล์เดินมาอะไรอย่างเงี้ย
นั่งจากบางบอนนะนะ
ใช่แต่ก่อนนั่งรถเมล์นะ
ใช้เวลานานแค่ไหนป๊าป๊า
ชั่วโมงครึ่งถึงโรงเรียนสมมุติเรียนเก้าโมงครึ่งเราตื่นสิบโมงคาบแรกจะขาดไปเสมอ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ดีนะทุกคนไม่ดีนะสมัยก่อนเฮียเกเรนิดๆหน่อยๆแต่ก็จบปริญญาตรีมาได้นะทุกคน <laughs> แล้วมา
มาก็ตรงต่อเวลาเลยค่ะอุ้ยตำรวจมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ตอนนี้เราอยู่วงเวียนใหญ่เราก็เลยนึกว่าเฮ้ยเมนูที่เราจะทำในวันนี้ ต้องอุ้ยนิ้วจิ้ม เมนูที่เราจะทำในวันนี้คือกำลังมาแรงเลยยำเส้นเล็กปลาร้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่พอใส่หมูกรอบด้วยเราอยู่วงเวียนใหญ่เราเลยแบบเฮ้ยวงเวียนใหญ่มีเจ้าดังนี่เฮียหมิงหมูกรอบหมูกรอบเจ้าดังวงเวียนใหญ่เปิดมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปี
เฮ้ย
เอ้ย <laughs> ให้เพื่อนฮาไปกันแหละแต่หมูกรอบเจ้านี้เขาบอกว่าเปิดมานานมากมีประวัติยาวนานกับวงเวียนใหญ่มากแล้วเราก็เลยคิดว่าเราจะเอาหมูกรอบของเฮียหมิงเนี่ยมากินกับ
ยำเส้นเล็กปลาร้า
ยำเส้นเล็กปลาร้าเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูว่าหมูกรอบเฮียหมิงเขาเป็นยังไงบ้างเพราะเราเคยทำมาครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นรีบๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ไม่รีบมากเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปนี่หมูกรอบเฮียหมิง
ว้าวนี่ไง
โอ้โหหมูกรอบเวียนใหญ่หูแผ่นสวยมากเลยอะ
เอาแผ่นไหนดีคะ
อันนี้ทอดไว้นานยังครับ
เมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานตอนเย็นเนาะ ไม่ใช่ <laughs> อย่าไปล้อเลยอ๋อ
เอาแผ่นนี้เลยก็ได้ค่ะใช่
ถ้าผมว่าแผ่นนี้ก็คือต้องลงไปทอดอีกใช่ไหม
ใช่ต้องไปทอดอีกรอบ หมายถึงว่าเราต้องกลับไปทอดเองที่บ้าน
ไม่ให้เขาทอดเหรอ
ทอดให้ อืม
กรอบไหมอ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ระวังเหล็กหลุดถ้าเหล็กหลุดห้าร้อยนะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
บ้าค่ะ
โอ้โห โอ้มีไม้จิ้มด้วยขอบคุณครับขอลองชิมดูหน่อย
โอ้ขอบคุณนะคะ อืม
น้ำจิ้มอันไหนอร่อยสุด
อันนี้สามรสคล้ายๆน้ำจิ้มไก่ย่างห้าดาวเผ็ดน้อยอันนี้ซอสหวาน
อ๋อสามรส อันนี้ซอสหวานโอเค
อ๋อค่ะ
หยด
อืม อร่อยมาก
กรอบมากเลย คราวที่แล้วกินยังไม่อร่อยขนาดนี้เพราะไม่หิว
อืม เอาสองอันนี้เลยค่ะ อันนี้
ใช่ แล้วก็อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ก็สวยเนาะสามชิ้นนี้ให้สับเลยเนาะ
สับสวยๆเท่ากันเลยนะคะ ต้องเอาแบบขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะ
โอ้ไปสับเองไหมมะ
พูดเล่น
<laughs> พูดเล่น
ได้ค่ะ
ต้องวัดด้วยไหมเอาไม้บรรทัดมาวัดด้วยไหม่
ใช ถ้าไม่เป๊ะไม่เอาค่ะ
เฮ้ยแม่บุ๊กทำไมทำอย่างนี้ สับแล้ว เสียงสับยังดังกว่าเสียงรถอะทุกคน เอาแล้วลงกล่องไปนี่ครับทอดเสร็จเรียบร้อย โอ้โหเสียงดังโป๊ะปะเลยอะ อ๋อต้องพลิกด้านอีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ อืม หนังฟูๆเลยอะช่างเลยครับ อันนี้ก็หนึ่งโลสองขีด เท่าไหร่ครับอันนี้
แปดร้อยแปด
โอเคเอาเลยครับแปดร้อยแปดสิบบาทเรียบร้อยหมูกรอบพี่หมิงกลับบ้าน
ว้าว
โอ้โห
สวยมาก
สวยไหมมีอีกมีอีกยังมีอีกเยอะวันนี้เยอะ
อันนี้ไม่เอาแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เอาก่อน มา เอ
เขางงเลย
อ
ขอบคุณนะคะ
เขางงเลยนะซื้อแล้วไม่เอา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้ก็ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้โหหมดเนี่ยทุกคน
เยอะมากทุกคน
หนึ่งพันห้าร้อยยำเส้นเล็กปลาร้าหมูกรอบวันนี้ต้องเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเพราะหมูกรอบเฮียหมิงเขากรอบสนั่นลั่นทุ่งอร่อยอ่ะทุกคนโอเควัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างกลับไปดูที่บ้านครับไป มาถึงปุ๊บหยิบหมูกรอบกินก่อนเลยจ้ากลับมาจากโรงเรียนหิวเหรอคะลูก
นี่นี่กรอบๆอยู่นี่ อันนี้นี่กรอบ
ไม่ไม่อยากกินมัน
อ่าเขาอยากกินมันๆโอ้ นี่หมูกรอบเฮียหมิงนะบีบีรู้จักไหม
หมูกรอบเฮียหมิง
ใช่ที่บีบีเคยไปไงวงเวียนใหญ่อะ
หมูกรอบเชียงหมิง
หมิงหมูกรอบเฮียหมิง
มาม่า
ๆจ๋า
มานั่งชมเลย
โอ้ เขาให้มามามานั่งชมตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปไปทำเอง
ทำคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
ทำได้เปล่า
ทำได้
ชัวร์นะให้มามายืนช่วยก็ได้
มายืนข้างๆมายืนข้างๆ
โอ้ อยากทำเอง โอเคโอเค
มันมันมาแค่ละลายน้ำตาลให้น้องน้ำบีบีทำเอง
ยำเส้นเล็กปลาร้าหมูกรอบนะฮะนี่หมูกรอบอยู่นี่ครับมาถึงใส่อะไรคะเนี้ย
น้ำปลาค่ะ
โอเคค่ะถือดีนะห้ามหกนะ
อ๋อ มาเป็นคนเทียและไปเป็นคนคน
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเคค่ะ
อ่ะเทเลยครับอามะ น้ำปลาครับยำเส้นเล็กปลาร้าสูตรนี้เอาไปขายได้ไหม
ได
ใส่อะไรต่อ้คะ
โอเค
ใส่ปลาร้า
ไปเลยครับ ปลาร้าเข้มข้นครับเอาละ
ใส่อะไรต่อคะ
ยังคนไม่ละเอียดเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อต้องให้ให้คนให้ละเอียดก่อนอ่ะนี่ครับตอนนี้มีน้ำปลากับน้ำปลาร้านะฮะหลังจากเสร็จแล้วใส่อะไรต่อครับลูก
น้ำปลาตีนค่ะ
<laughs>
ไม่มีค่ะ
น้ำอะไรนะมะ น้ำตาลติด <laughs> น้ำตาลติดค่ะไปเลยครับชอบหวานใส่เยอะครับ
ป้าแม่ปีไปกินน้ำตาล
อะไร เก่งมากอร่อยไหมล่ะหวานเจี๊ยบไหมทุกคนดูนี่ครับน่ากินมากตอนนี้
ใครอยากกินหมูกรอบ
บีกินไปสองชิ้นแล้วนะลูกเอาอีกเหรอ
ยังสามชิ้นอ่ะ
เอาสามชิ้นเลยเหรอลูกโอ้โห
เอาซอสไหมคะ
ซอส
โอ้หันไปหาซอสเลย <laughs> แสดงว่าจิ้มไอ้น้ำจิ้มนี้อร่อยอ่ะระวังเลอะเสื้อนะลูก
ไม่จิ้มน้ำซอสก็ได้ไม่จิ้มน้ำซอสก็ได้
เลอะเสื้อนะลูก จิ้มน้ำซอสกันนะ
จิ้มอร่อย
<laughs> ภาษาอะไรอ่ะ
ใส่เนื้อเหรอ
ภาษาเหนือจริงเหรอ
ใช่ ใช่
มันจิ้มน้ำซอสก็ได้ ชอบอ่ะเออมีความสุขพอน้ำเข้ากันดีเสร็จปุ๊บบีบีใส่อะไรต่อครับอันนี้
น้ำมะขามเปียกค่ะ
เอ ออ่ะมาม่าหยิบให้หน่อยเดี๋ยวหกมาม่าหยิบให้หน่อยมันไกลไปมันไกลไป
โอเคค่ะ
โอเคน้ำมะขามเปียกหนึ่งถ้วยครับไปจ้านี่โอ้โหเริ่มเป็นละเริ่มเป็นยำละคนให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีเสร็จปุ๊บสิ่งที่ใส่ต่อไปคืออะไรคะลูก
มะนาวค่ะ
อ๋ออ่ามามามาให้เขาทำดู
เทลงไปเลยนะคะ
มาเป็นนั่งชม
<laughs> ไล่มาไปนั่งชม ใส่มะนาวลงไปเลยครับโอ้โหไม่ต้องบีบหรอมะอันนี้
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อนี่ครับแซ่บๆจ้ะสิ่งที่จะใส่ต่อไปคือ
พริกค่ะ
เอาแล้วเฮ้ยใส่เยอะไหมมะ
ระวังโดนมือนะคะลูก
ใส่ไปเลยอย่าหมดนะลูกอย่าโอ้โห
อะไร
บี ใส่พริกป่นหมดเลยอะ
มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง
โอ้โห
นี่ดูนี่สิ
ไหนโอ้โหนี่มันยำพริกปะเนี่ย
แซ่บอีหลี่
ใช ใส่อะไรต่อคะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
ไปเลยครับเอานี้เอามาซอยให้แบบว่ายิบยิบอย่างนี้เลยนะฮะทุกคนดูตอนนี้ใกล้ๆครับ ไม่ไหวแล้วครับหมูกรอบมันเรียกร้องแล้วฮะอยากจะลงไปในนั้นแล้วฮะ อ่ะเข้ากันแล้วเสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อคะ
ข้าวคั่วค่ะ
ไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับข้าวคั่ว โอ้โห ทุกคนดูครับนี่ฮะยำแบบนี้มีใครจะมาต่อคิวซื้อไหมครับแม่ค้ามาในชุดนักเรียนเลยครับระหว่างที่รอน้องบีบีคนครับ มาแล้วจ้ะเส้นเล็กลงไปลวกเลยครับอันนี้เป็นเส้นเล็กยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ดอกบัวค่ะ
ตาดอกบัว
ใช่แล้วป๊าป๊าค่ะ
อ้าวแล้วกลับมาที่ฝั่งนี้ครับใส่อะไรต่อคะ
ผักชีค่ะ
อ้าวโอเคไปเลยครับ ผักชีฝรั่งครับหนึ่งถ้วยครับเทเลยจ้า โอเค ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้ลวกเสร็จเรียบร้อย
ใช่แล้วมีคนบอกว่าให้เอาแช่ในน้ำเย็นน้องจะไม่ดูดอมน้ำค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ
หัวหอมค่ะ
ไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับหัวหอมไปจ้าโอ้โหทุกคนให้ดูใกล้ๆตอนเนี้ย เฮียรู้สึกถึงรสชาติความเผ็ดร้อนและก็แซ่บ นะฮะคลักๆเลยครับเอาแล้วทุกคนอาม่ามาครับนี่ฮะอาม่าเราจะมาช่วยเรากินนะครับวันนี้หมูกรอบเฮียหมิงแม่บอกว่าถ้ามีเรียกเลยแม่กินแน่นอน <laughs> ตอนนี้ยำเราได้ที่แล้วใส่เส้นเล็กเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยครับเทเลยครับไปจ้าโอ้ยนี่ครับทุกคน
อุ๊ยขอโทษลูกเจ็บไหมคะ
ยำเส้นเล็กโอ้โหดูสีสันนี่
เอาเพิ่มอีกไหมคะ
เผ็ดแน่นอนอะใส่หมูกรอบลงไปจ้าโคตรน่ากินเลยอะ มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะยำก๋วยเตี๋ยวอะ
มาชิมแล้วนะ
แม่บุ๊กชิมแล้วอะโอ้ย เป็นไงดูบีบีเดี๋ยวมองอย่างเลยอะ ผมหมาอยากกินอะ
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานก่อนค่ะ
มาทุกคนเฮียหมิงหมูกรอบวงเวียนใหญ่จ้ะกินกับยำเส้นเล็กเห็นกำลังดังใน TikTok เลยอ่ะคนทำกันเยอะมากแล้วมีขายตามงานวัดด้วยนะทุกคนชื่ออะไรนะเจ้าอะไรนะที่เขาไปขายอ่ะ
เชฟเบิร์ดค่ะ
เชฟเบิร์ดใช่ไหมทำยำเส้นเล็กโอ้โหทุกคนดูนี่ครับ
ใช่
ดูดิ
มาทำไมต้องมีมีดด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าทะเลาะกันเสร็จปุ๊บก็ดึงมีดเลย
ไม่ใช่มาไม่บอกลูกอย่างนั้นทะเลาะเสร็จปุ๊บดึงมีดแล้วไปเก็บโอเคไหม
ไม่ได้ทะเลาะเอาไว้หั่นหมูลูก
เอาไปหั่นหมู
เอาไว้ตกแต่งเหรอ
ใช่ตกแต่งสวยงามไงลูกนี่ฮะทุกคน
อืม อืม
ชัวร์มาก
ป้าบีอยากกินอ่ะ
บีกินไม่ได้เอาลองดูไหม
เออ บีบอกอาม่าแล้วว่าผัดให้บีบีหน่อยอาม่าบอกว่าเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวอาม่าทำให้
บีบีอย่าบอกนะบีบีเอาเส้นเล็กที่เมื่อกี้ที่เหลือเอาไปให้อาม่าผัดเหรอเอาจริงปะเนี่ย
อืม
จริง
แล้วอาม่าบอกว่าจะผัดอะไร
ผัดซีอิ๊วให้บีหน่อย
เหรอแล้วอาม่าพูดว่าอะไรคะ
ได้เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวอาม่าทำให้นะ
โอ้แล้วบีบีรักอาม่าไหม
รัก
รักมากๆเลยใช่ไหมเอาเดี๋ยวอาม่ามาเนาะโอเคงั้นป๊าป๊าขอชิมของบีบีก่อนนะ
เดี๋ยวอาม่ามา ใช่ อืม
โอเค
อาป๊า
บีเอาไว้หั่นอย่างนี้ไง
อร่อย
อืม
ว้าก่อนจะกินรอรอก่อน
รออะไรอ่ะ
กินผักก่อน
อืม
กินผัก
ทุกคนรู้ป่ะตอนดูคลิปอะน้ำลายไหลเลยที่ต้องยำเส้นเล็กแล้วมือหมูกรอบ่วางวันนี้ได้กินแล้วและ
ใช
ที่ขาดไม่ได้วันนี้ทุกคนเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยอันนี้คือ
ปูออง
ของ
เล่า
สั่งซื้อได้ที่
ไลน์แอดต่อเฮีย
เนี่ย <laughs> นี่ฮะทุกคนกินแบบนี้ครับจุ่มแบบนี้ปูอ่องกินกับอะไรก็อร่อยโอ้โหควันขโมงเลยอะ
บีบีพรุ่งนี้หมามาเอาปูออกใส่กับกระเป๋าไปสิบกระปุกได้ไหมคะบีบีไปขายที่โรงเรียนให้หมามาได้ไหมคะ
เออไปขายได้ไหม เพื่อนๆใครกินปูอ่องบ้างบีมีในกระเป๋า <laughs> บีไปขายได้ไหม
ไปขายให้แม่ครูได้ไหม
เออไปขายให้ป้าป้าได้ไหม
ไม่ได
บอกว่าทุกคนบี
้
ให้แม่ครู
บีขายปูอ่องนะ
ให้แม่ครูโอเคไหม
มาไม่เอา
ให้ลูกไปขายปูอ่องในโรงเรียนแล้วอะ
ป๊าป๊า
ขาอืม
เอาอันนี้กับอันนี้จิ้มนะ
อ่าได้ค่ะลูกอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอร่อย
อันนี้จิ้มอันนี้
หมูกรอบเฮียหมิงนี่สุดยอดที่ขนาดซื้อมานานแล้วนะจิ้มอย่างนี้ใช่ไหม
จิ้มนี้
อันนี้น้ำจิ้มสามรสนะฮะนี่ดูดิ ไม่ยอมเลยอ่ะ อืมเฮ้ยไอ้น้ำจิ้มอันเนี้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะนี่ มาทำให้ดู จิ้มแบบนี้ทุกคนดูดิ โอ้โห บีดูนี่ ดูดิ
บีบี
เห็นไหม
แล้วบีเขาเสื้อผ้าหมามาไปขายได้ไหมคะ
ขายทุกอย่างให้ลูกไปขายทุกอย่าง
ไม่เอาไม่เอาไปขอโชว์บูจาน
อื อ
ไม่อยากกินอ่ะ
กินอันไหนลูก
ตัว
เส้นเหรอมาม่าทำให้ได้ไหม
มาไปทำ
เดี๋ยวแม่ผัดให้อยู่แป๊บนึง
ไม่อยากกินอ่ะสงสารเขาอ่ะ
เขาเห็นแล้วกินเส้นเขาอยากกินตามทุกคนครับนี่ฮะ
ป๊าพูดหรือเปล่า
อ๋อเขาต้องพูดเบาใช่ไหม เอ เอส เอ็ม อาร์ ต้องพูดเบา เอ เอส เอ็ม อาร์ ยำเส้นเล็กฝีมือเป๊ะๆไปครับ อ๋อ ทุกคนสุดยอด นี่ต้องกอด จุ่มมันจริง ทุกคนฟังเสียงนะ ไม่ไหวแล้วอยากพูด <laughs> อร่อยมาก ไอเนี่ยทุกคนต้องใช้ไอ้เส้นเล็กของดอกบัวคู่ด้วยนะ
ดอกบัว
ทำเป็นเป็นยาสีฟันเลยดอกบัวคู่ ดอกบัวมันไม่อมน้ำอ่ะนี่เรายำทิ้งไว้สักพักนึงแล้วนะทุกคนกว่าจะจัดจานเสร็จก็ชั่วโมงนึงแล้วนะ
ไม่เพราะว่าเราไปเขาเรียกว่าอะไรไปแช่น้ำเย็นใช่ค่ะมีคนบอกมาอือหือ
ไปน็อกน้ำเย็นใช่ไหม อืมนี่ทุกคนให้ดูใกล้ๆโอ้โหไปครับ
อืมอร่อย
อือ
ไปอยากกินอ่ะ
โอ้สงสารลูกอยากไปทำให้ลูกแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้เฮียใจก็บอกว่าไปติดตามชุดแม่บุ๊กไว้เลยนะทุกคนที่เพจนี้ขอบคุณทุกๆคนนะ
อือหือ
ตอนนี้รออย่างเดียวเลยคือรอผลิตป้าย เพื่อจะมาติดข้างหลังใช่ไหมพรีเมียมสุดๆคืออะไรป่ะจะมีแค่ไม่กี่ชุดนั่นแหละมีแค่ยี่สิบสามสิบชุดคือแม่บุ๊กก็จะบอกเฮียเสมอว่าเขาอยากให้ทุกคนใส่ชุดที่เขาใส่
ป๊าป๊า
อืม
เผื่อวันนึงใส่แล้วมาเจอกัน
ใช่อยากให้แบบความฝันคือแบบใส่แล้วมาเจอกันแล้วแบบมาถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ย
ป๊าป๊าไม่มีขอ
แค่นั้นเองเออเขาฝันแค่นี้เอง
แค่นี้เลย
อืม หั่นหมูกรอบให้บีเลยมะเนี่ยทุกคนดูครับ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วนี่มาแล้ว
ไม่ไหวแล้วนี่บีจุ่มปูอ่องไหม นี่ปูอ่องของบ้านเรานะทุกคนสั่งซื้อได้ที่แอดตัวเฮียนะครับเนี่ยกระปุกหนึ่งนะร้อยห้าสิบเก้าบาทฮะ
อ๋อ ฟ้ามาจะเล่าอะไรให้ฟ้าฟัง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เหมือนเห็นตัวเองอะทุกคนเหมือนเห็นตัวเองเป๊ะๆเหมือนแบบลูกเราเหมือนเรามากๆเมื่อวานเราไปเดินแพลตินัมกันแล้วบีบีซื้อตุ๊กตามาตัวหนึ่งที่มันมีกระโปรงอะค่ะเสร็จแล้วซื้อ
อืม ตรงไหน อืม โอ้
<laughs> อู้มากเลย
เดี๋ยวมาเล่าต่อทุกคน
เอามาผัดเส้นเล็กให้
ระหว่างที่กำลังเล่าอยู่นี่อาม่าผัดเส้นเล็กไข่ให้โอ้โห
เดี๋ยวบีบีได้กินแล้ว
รอหายร้อนก่อนนะลูกนี่ทุกคนเป็นอย่างนี้เลยหน้าตาเส้นเล็กของอาม่า
อือหือ
มีเขาคนเดียวที่ทำอะไรได้แบบเนี้ย
แล้วบีบีชอบกินฝีมือเขามากๆทุกคน
จริงๆรอให้หายร้อนก่อน
มาเล่าให้หน่อยเล่า
อ่ะ
แล้วก็ซื้อตุ๊กตาตัวหนึ่งให้บีบี
มันจะมีกระโปรง
ใช่มันก็มีกระโปรงอะไรเงี้ยทุกคนมันเป็นแบบตุ๊กตาที่แบบสามารถร้องเพลงได้อะไรเงี้ยผ่านไปประมาณสามสิบนาทีบีบีเขาก็ถือไปถือมาแล้วก็ลงมาชั้นล่างแล้วทุกคนชั้นสามละ
<coughs> มาเห็นแล้วแหละ ลงมาไกลแล้วนะ
แล้วเขาก็บอกมาม่ากระโปรงมันขาดอ่ะ
เขาบอกป๋าก่อนเขาเล่นเล่นอยู่เว้ย
งั้นอยากกินแล้วอ่ะ
นี่ทุกคนเส้นเล็กผัดไข่ฝีมืออาม่าไม่มีขายเนอะอย่างเงี้ย ดูหน้าเขาดูหน้าเขาเขาอยากกินมาต่อไปก่อน แกล้งลูก อืมเป็นไงอ่ะ ดีไหมอ่ะรสชาติอ่ะอร่อยมากๆเลยเหรอ
อร่อยป้าลองกินดู
บ้ากินได้ไหมนี่ทุกคนดูดิมันจะเป็นเส้นเล็กแบบนัวๆแบบเนี้ยแล้วก็แบบผัดไข่
ป้าอร่อยมาก
feel ไหนรู้ป่ะ feel ผัดไทยใส่ไข่ไหนลองกินหน่อย สูงๆเลย สูงไปมะ <laughs> ผมมันสูงไปอ่ะ หุยแม่ โคตรอร่อยอะทุกคนเคยกินมาม่าผัด
ตอนเด็กป้าเคยได้กินหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคยแม่ไม่เคยผัดให้กินเขาไม่เคยทำให้เฮียกินแบบนี้เลยรู้ป่ะ
แล้วตอนเด็กป้ากินอะไรอะคะ
มีอะไรก็กินหมดอะแม่มีอะไรในตู้เย็นเขาก็จับจับผัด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 แล้วก็อ่ะกินนี่เรื่องจริงแต่สิ่งที่เขาทำอร่อยหมดนี่กินหมูกรอบด้วยนี่จุ่มนี่
นะ อันอันนี้กับอันนี้กินพร้อมกันเลยไหม
อ๋อเอาหมูกรอบกินพร้อมนี่เหรออ่ะได้ค่ะมานี่จุ่มระหว่างวันนี้ใช่ไหม แล้วก็ ลากขึ้นมาแบบนี้ โอ้โห ทุกคนเอ้ยไปครับ
หยดหมดแล้วทุกคนเอ้ย
สุดๆไปเลยอะความแซ่บอะคือคนคือน้ำอะน้ำเขาเรียกว่า
ป้า
น้ำยำมันดูดลงไปในเส้นหมดแล้วตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วนะมีแต่แบบเป็น
ป้า ป้า ยังไม่ยังไม่ได้จิ้มอันนี้เลยอ่ะ
อ๋อทุกคนต้องเข้าใจนะกินไปเลี้ยงไป ลูกก็ต้องเลี้ยงอ๋ออันนี้ใช่ไหมดำๆนี่ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ทุกคนดูนี่ครับ
ยังไม่ได้จิ้มเลย
โอ้ย น่ากินไหม
น่ากิน
ให้ปลากินยัง
กินเลย
ชัวร์ไหมอ่ะ
ชัวร์ไป
ชัวร์แค่ไหน
ชัวร์แค่นู่นเลย
มามามาเรียกมาเร็ว
อาบัส
อ้าว
อาบัสกิน
ให้กินผักด้วยเหรอ อืมกินผักด้วยก็ได้อ่ะนี่
ใส่น้ำตาลนิดนึงไหมจะได้หวานหวาน ใส่น้ำตาลนิดนึงไหม
อือหือ
ก่อน
ให้แม่ลองชิมดูอ่ะยำเส้นเล็กฝีมือน้องบีบีแม่ไป
คือฝีมือน้องบีบีเนี่ยพอได้ยินฝีมือน้องบีบีเนี่ย
คือ อ่า
เสียวสันหลังเลยเพราะมันจะติดเค็ม
ทำไมฮะ บีบีหมดถ้วย นี่อาม่ากินของบีบีแล้ว
บีบอก
เฮ้ยวันนี้บีบีทำให้อาม่ากินอาม่าก็ทำผัดให้บีบีกิน่อุ้ยผัดกันทำเลยอะ
ใช
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ของของบีบีก็อร่อยของอาม่าก็อร่อยเราชนะสองคู่เลยเราก็ต้องให้คะแนนสองคู่เลย
อ๋อไม่ถึงว่าบีบีทำให้อาม่าก็ชนะใช่ไหมอาม่าก็ทำให้บีบีก็ชนะเหมือนกันใช่ไหมเ
ใช่
ใช่
พราะฉะนั้นสองคนนี้ทำอาหารอร่อยทั้งคู่ครับเสียงปรบมือให้น้องบีบีกับอาม่าหน่อยครับปรบมือครับ แล้วบีบีอยากกินฝีมืออาม่าทุกวันไหมไม่ได้นะลูกเพราะว่าอาม่าเขาแบบ เขาอะมีงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วเขาอะต้องแบบดูแลตัวเอง
มาตีปะมาตี
บีบีเรียนแล้ว
มามันมีแก้วที่กดน้ำให้แม่ให้แม่
มาเกมมาเกม ได้แล้วเหรอ
ล้อเล่น เล่ายังไม่จบเลยเรื่องบีบีอะมาเล่า
เดี๋ยวให้มาเดี๋ยวให้มาตัดสิน
อาม่าดูนะฟังนะบีบีซื้อตุ๊กตามาตัวหนึ่งตุ๊กตาตอนนั้นมันมีกระโปรงเขาเรียกว่าเป็นตะข่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เล่นไปเล่นมาสักมือเขาเรียกบาสเว้ยบอกว่าอะไรป่ะป๊าป๊าดูนี่สิป๊าก็ดู อะไรลูก มันขาดกระโปรงมันขาดเพิ่งซื้อมานะ
อ่ะ
แล้วป๊าดูอ่ะมันขาดแค่เนี้ย แทบไม่เห็นแต่ตาเขาดีมากแล้วเขาทำไงป่ะ
อ๋อ ตาเขาดี
ไม่เอาอะป๊าป๊ายังไงก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่มันขาดเราเพิ่งซื้อมาเรายังไม่ได้เล่นเลยอะ
อ๋อ
ป๊าป๊าเปลี่ยนหน่อยนิสัยเหมือนบุ๊กเป๊ะ
คือถ้าของมีตำหนิไหม
ถ้าของมีตำหนิถ้าเช็คแล้วอ่ะเพิ่งซื้อมาแล้วเห็นน่ะแม้กระทั่งนิดเดียวอ่ะก็ต้องไปบอกเจ้าของร้านถูกไหมให้เขาเปลี่ยนให้
ก็เหมือน ก็เหมือนบาสอ่ะ ก็เหมือนบาสถ้ามีตำหนิบุ๊กก็ไม่เอาตอนแรกอะ
ทำไม ฮี
เผอิญไม่มีตำหนิ
เผอิญไม่มีตำหนิเป็นไงบุ๊กเขาโชคดีแล้วที่ได้บาสเอาพูดจริงแม่
โอ้โหสำลักน้ำ
แล้วแม่ก็โชคดีที่มีบาสเป็นลูกอะ ถ้าไม่มีบาสแม่มีเงินเดือนมา ไม่มีบาสแล้วแม่จะทำยังไงทุกวันเนี้ย
ถ้าวันเกิดมาถ้าไม่ให้อะไรอย่าให้มึงต้องให้
ไม่นอกจากวันเกิดที่ให้เดือนหนึ่งเท่าไหร่อะ
ไม่ต้องนะ
แปดเก้าหมื่นมั้งเดือนโอ้
โอ้ ยรวย
ยเป็นไงบ้างแม่ยำเส้นเล็ก
อร่อยค่ะ
นี่ทุกคนไปทำตามนะตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยอะ
โอ้แต่อยากอยากกินกลายเป็นผัดซีอิ๊วอ่ะ
อุ้ยเอาเส้นเล็กไปผัดซีอิ๊ว
โอ้แล้วก็มันอยากกินมากเลย
ใช่ ใช่
พรุ่งนี้ทำเลย
เส้นเล็กคุกก็
อ๋อ
อุ้ยเส้นเล็กคุก
อยากกินเส้นเล็กคุก คุกแล้วเอาหมูกรอบโรยอ่ะ
อื
ใช่
ใช
อ่
อ๋อคิดออกแล้ว
อืม
เราจะทำเส้นแบบนี้แล้วก็
แต่อันนี้ก็อร่อยนะ
แล้วทำ
แต่
มาฟังนี่
เราจะทำเส้นแบบนี้ใช่ไหม
อ่ะเส้นอะไร
แล้วก็โรยชีสลงไป
โอ้โห
โอ้ย
โรยผักลงไป
บีห่างพี่สักนิดเถอะบีห่างพี่สักนิดเถอะ
ห่างชิดกันนิดเถอะคืออะไร
แล้วเราเราก็โรยซอส
โรยชีสลงไปอีก
โดยซอสอีกเหรอเขาอยู่กับใครก็เป็นอย่างนี้ทุกคน
แล้วก็เสร็จเลย
ใช่
อือหือ
โอ้ create เยอะนะ
เขาอยู่กับอาม่าคนที่ทำอาหารเก่งอยู่กับแม่บุ๊กคนที่แบบว่าเป็นเชฟแล้วตอนนี้ทำอาหารได้แล้วเขาก็จะ create ตาม
อีกหน่อยเปิดร้านเสื้อผ้าแล้วก็จะเปิดร้านอาหารด้วย
แม่อวยพรร้านเสื้อผ้าอีกรอบได้ไหม
อวยพรขอให้ปังๆรวยๆ
อ่าคือขอบคุณค่ะ
ขอให้คนซื้อ
อืม
หมดทุกหมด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 
อือหื
ขอบคุณค่ะ
อ
ขายดีขายดี
สาธุขอบคุณค่ะแม่
ตอนนี้เงินอยู่ตรงนี้ละไปหยิบตังค์มาให้แม่หน่อย
มา
ค่ะ
บีบีอยากให้อาม่าอยู่นานๆกับบีบีอ่ะ
โอ้
ใช
น้ำอะไรอ่ะ
่อยู่น
ได้ยินไหมเนี่ย
อยู่อะไรพูด
าน
บีบีอยากให้อาม่าอยู่กับนานๆบีบีอ่ะ
เลยนะ
อยู่กันไปเป็นนานๆนี่ก็อยากจะไปจังเลยเนี่ยก็พูดอยากจะไปจังเลยเนี่ย
มีมากก็จะพยายามอยู่นะอยู่นั่น อยู่มาก็พยายามจะอยู่เหรอลูกเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยมาไปหาหมอมา
อยากให้อาม่าอยู่อีกกี่ปีลูก บอกมาเลย
สิบปี
รู้ป่ะ
อีกสิบปี
ๆอีกแค่สิบปี
อยากให้อาม่าอยู่แค่ไหนพูดมาอีกรอบหนึ่ง
อีกร้อยปี
ร้อยปีเลยใช่ไหม
โอ้ร้อยปีมากก็หงำเหงือกละ
โอ้โหและ
คงต้องตะบันกินน้ำกินแล้วล่ะ
อืม
แล้วอยากให้ป๊าป๊าอยู่กับอีกนานไหม
เดี๋ยวอีกนานครอบครัวเลย
โอ
เออ้
คำนี้เขาพูดบ่อยมากเลยบีบีเขาจะพูดว่าอะไรป่ะครอบครัวต้องมีอะไร
มีใจเดียวกัน
โอ้โห ฟังแล้วน้ำตาจะไหลแม่เคยรักบาสไหม
มันพูดเยอะน่ะ
อื
มาคำเล็กสิ
ได้
แม่จุ่มซีอิ๊วดำดิอร่อย
ไม่มีอ่ะ
นี่ไง
โอเคแค่นี้แค่นี้
อืม
อ๋อเอาเอาให้ไม่มันนะมาพอแล้ว
อ่ะอันนี้ไม่มัน ให้แม่
พอแล้วจะรอ
อืม
ป๊าป๊ายังเล่าไม่จบนะคะเรื่องนางเงือกอ่ะ
โคตรอ่ะ
ทีนี้บุ๊กก็พาเขาขึ้นไปเปลี่ยนทุกคนไปเปลี่ยนที่ชั้นห้า
อ่ะ อ่ะแล้วไง อืม
มันมีประมาณสามราว ดูทุกตัว ตัวนี้ผมยุ่งหมามั้งตัวนี้กระโปรงยับ
เขาพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้มันเบี้ยวอ c เซสซอรี่ข้างหน้าตรงหน้าผากมันเบี้ยว
รู้ยังอ่ะว่าป้าต้องเจอกับอะไรทุกวันเนี้ย มาไม่กินแล้วเหรอ
กินค่ะ
ป้าเดี๋ยวโตมาบีก็
วันก่อนม้าทำ
ป้า
ขาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวโตมาเดี๋ยวบีบีก็จะใช้ตะเกียบเป็น
ใช
อ๋อใช่ลูกเพราะตอนนี้บีบียังเด็กอยู่ใช่ไหมลูกบีใช้ไม่เป็นเนาะโอเคเดี๋ยวอาม่าก็สอนลูก
่
แล้วพ่อไปไหนอะ
พ่อทำงาน
อืม
<laughs> พ่อทำงานนะอาม่าสอน
วันก่อนนะ
นี่
เนี่ย
อ่ะ
เขาโทรมาหาม่า
โอ้ใช่
มา ให้ม่าไปทำคอม
โง่
แล้วยังไงรู้ป่ะ
ใช่ตลกมากทุกคน
เขาบอก มึงใจเย็นๆกูทำไม่เป็น ต้องใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวเฮียขึ้นคลิปไปดูเดี๋ยวเฮียไปดูดคลิปกล้องวงจรปิดให้
ไม่
สุดแล้วเนี่ย สุดแล้ว ไม่ลงละอ๋อลงลง
แม่คือน่ารักมากอะเนาะทำจนแบบสำเร็จอะค่ะ
ไอเราก็พยายามจะทำให้
เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจคือวันก่อน
ถ่ายงานข้างนอกกลับไม่ทัน
เฮียไปถ่ายงานนอก แล้วเฮียลืม
มันเหลืออยู่คนเดียวคือในบ้านคือแม่
ไม่มีใครอยู่เลยทุกคนแล้วเฮียลืมอัพคลิปไว้แล้วคลิปต้องปล่อยตอนสี่โมงเย็นให้เพื่อนๆได้ดูคลิปใน YouTube อ่ะ
ตาย
แล้วตอนนั้นสามโมงกว่าแล้วเฮียอยู่ที่ร้านอาหารกำลังจะถ่ายงาน แล้วเฮียกลับมาอัพไม่ได้อ่ะ เฮียโทรหาใครป่ะนี่แล้วแม่ผู้ที่ซึ่งใช้คอมไม่เคยเป็นเลยสักนิด
มึงไม่ต้องย้ำติดขนาดนั้น
เฮียโทรหาแม่แม่น่ารักมากแม่ไม่เคยใช้อ่ะเฮียบอกเปิดวิดีโอคอลทำตามนี้เลยนะทำตามนี้เลยนะแล้วแม่ก็มานั่งหน้าจอแม่เอามามาคลิกที่ตรงนี้นะ
อ่า
อัพตรงนี้นะกดที่ตรงนี้นะ
double click นะ
double click นะแม่มันจะมีลูกบิดตรงนี้หมุนลงมาหน่อยอยู่ข้างล่างหน่อยแม่หันจออย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายอัพคลิปสำเร็จรู้ว่าคลิปไหน เห็ดเข็มทองซอสเกาหลีอบชีส
อืม
อ่าไปช่วยกัน
เป็นคลิปที่แม่อัพลงยูทูบให้เฮีย โอ้โหแล้วเขาอัพได้เฮียแบบเฮียโอนเลยนะ
อืม
แล้วดีใจมาก
ทำอะไรเสร็จปุ๊บนะ
อ่า
มาเอากระเป๋าเขาไปด้วยกระเป๋ากระเป๋ามาที่มากระเป๋าผ้าเขาวางไว้หน้าโทรทัศน์ไอ้บ้าบอกแม่จะนอนนี่กูไม่อยู่แล้ว
อืม
เฮียบอกว่าแม่อัพเสร็จนอนได้เลยนะ
สักวินาทีเดียวเขาไม่อยู่
อืม
ทำไมอะกลัวเหรอ
ไม่จำเพื่อนจำที่ถ่ายงานได้ไหมที่เขาบอกว่าเห็นไหมที่ตรงกระไดอ่ะ
อ๋อเพชรเหรอคะ
แม่กลัวบ้านมาทำไมบ้านมันไม่มีอะไรทุกคนดูดิแม่กลัว
ถ้าไม่มีอะไรมันจะไม่เข้าไปเด็ดขาด
ดูดิ จริงเหรอ
แม่เอาเอาจริงแม่เคยเจอไหมคะหรือว่ารู้สึก
ในบ้านบ้าน
ไม่เคยไม่เคยไม่
ไหมคะ
เออ
เคย
แต่รู้สึกไหมคะ
ไม่เคยแล้วแม่กลัวอะไร
ก็เขาบอกอย่างนั้นน่ะ
ผีเหรอ
ฮะ
มัมอาม่ากลัวผีในบ้านเรา
เขาบอกว่าอยู่ตรงกระไดกูมองไปตรงกระได
คือตากล้องเฮียไม่รู้เคยเล่าไปหรือยัง
เข้าไปแล้ว
เราแล้ว
น่าจะเล่าแล้วทุกคนตากล้องเฮียเจอในบ้านเฮีย เจอแบบยืนหัวติดเพดานเลย
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมนึกภาพเลย
เป็นผู้หญิงหัวผมยาวลงมาอย่างเงี้ยเจอติดเพดานเนี่ยเป็นเจ้าที่เนาะ
เจ้าที่ เป็นเจ้าที่เขาแค่เหมือนแบบเข้ามาไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
แต่เขาเห็นจริงๆอะเนาะ
วันนั้นตากล้องเฮียซิดทั้งวันเลย
เออ ใช่ใช่ไม่คุยแบบ
ไม่กล้าพูดกับใครเลยก็ก็งงว่าเป็นอะไรวะ
หลบตาตลอดเวลาเราก็คิดว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรให้เขาแบบไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มาคันใหญ่
แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ก็กลัวไง
โอเคค่ะ
หืม
คว้ากระเป๋าก็วิ่งแล้วไม่เอาแล้ว อยู่ไม่ได้หรอก จะเข้าไปแต่ว่าเองอยู่มันเนี่ย
ไม่กลัวทำไมบ้านแบบแม่ไม่ต้องกลัว
ไม่มันไม่ชิน
มันไม่ชินบีบีกลัวไหมบ้านเรากลัวไหม
หลังใครของของใครของเขาดิ
บ้านเราเหรอ
บ้านเราบีบีกลัวไหม
กลัวที่เดียวกลัวที่เดียว
ก็กลัวนิดเดียวอยู่คนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> กลัวนิดเดียวจะอยู่คนเดียวไม่ได้
แต่จะบอกว่าทั้งหลังอ่ะบีบีกลัวห้อง master ห้องเดียวค่ะเวลาอาบน้ำเสร็จเขาชอบแบบว่ามาชะโงกตรงที่เป็นห้องพระอะค่ะเขาก็จะวิ่งวิ่งวิ่ง
ห้องใหญ่ เขาจะดูก่อน เขาจะ
อ๋อ
วิ่งวิ่ง
วิ่งข้ามไปเลย
แม้กระทั่งเดินผ่านเขาก็จะไม่กล้าเดินเขาจะบอกให้เราอุ้มผ่านทุกครั้ง
ห้อง master เฮียจะเป็นห้องพระ
อ่า
จะมีพระอยู่เยอะมาก
แล้วเราจะแบบว่ากั้นห้องไว้ข้างหลัง
ทำไมทำ ทำไมบุ๊กไม่เอาพระมาไว้เป็นห้องเดียวเลยอะแบบห้องตรงนั้นอะ
กำลังทำอยู่
เออ
กำลังทำอยู่
มึงให้อยู่เป็นห้องเดียวเลยไม่ต้อง
ไม่มันต้องใช้งบเยอะในการทำห้องแล้วว่าให้เงินแม่ไปแล้วไง
อาบีกลัว
มึงจะเอาคืนไหมล่ะเหลืออยู่ไม่กี่พันเลย โบถามมาว่า
ถามว่า
ม้าคิดถึงกระแปะไหม
เออ
เออเขาถามบอกม้าคิดถึงกระแปะไหมเออรู้สึกยังไงที่เขาแบบจากไปอะไรประมาณนี้แบบ
อืม
จริงๆอ่ะคือม้าทำใจมานานแล้วเรื่องอาแปะที่เขาป่วยอ่ะ
เพราะเขาเที่ยวเขากินเขากินเหล้าเยอะ
เออที่ที่เขาป่วยอ่ะเพราะว่าทำใจมานานแล้วมันเหมือนกับไม่ใช่อยู่ดีๆนั่งอยู่นั่งกันอยู่อย่างนี้แล้วหายไปอันนั้นอ่ะทำใจไม่ได้
อืม แล้วหายกันไปเลย อืมแต่พ่อเป็นมีแสดงอาการมาตลอด
แต่ เออแสดงอาการให้รู้ว่าหมอก็เลยบอกว่าไม่อาจจะไม่หายอาจจะไม่เหมือนเดิมอาจจะแบบแป๊บๆหรือว่าเป็นไปตลอดอะไรเงี้ยมาก็ทำใจแล้วเฮ้ยถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมาก็จะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวใช่ป่ะ
อืม อืมต้องบอกว่าคนเราอ่ะมีชีวิตอยู่ได้แค่ประมาณ สี่พัน สัปดาห์อันนี้เฮียฟังมาแล้วเฮียรู้สึกแบบว่า สี่พัน สัปดาห์แม่งน้อยมากเลยนะใช่
ก็ไม่ไม่ได้ดู story มาเลยใช่ไหม
แล้วมันบอกเป็น story เขาได้ยังไง
ไม่ที่มาลง story อะ
ลงอะไรลอตเตอรี่อะไร
ลง story ที่ใส่บาตรที่ เพลงนี้ที่มาชอบมาปล่อยอะ
อ๋อ
หากถามฉันว่าความสุขอยู่ไหน
เจ๊ อ๋อ
อาการใดตื่นเช้าก็ มีลมหายใจก็สุขแล้วไม่ได้ฟัง story
โอ้โหไม่ได้ฟังตอน
ไม่เคยเข้าไปดูเลย
อย่างที่บอกคนเราอ่ะมีมีชีวิตอยู่ได้แค่ประมาณ
มันจะชอบลงเพลงนี้ตลอดเลย
นั่นแหละมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ สี่พัน สัปดาห์
ก็รู้นี่
ก็รู้ว่าเพราะฉะนั้นดูแลกันและกันให้ดีที่สุด
เพิ่งรู้เหรอ
ใช่ รักกันในวันที่ยังหายใจไอ้เล่
เพิ่งรู้
เราต้องดูแลกันซึ่งกันอันแน่
ใช่แล้วทะเลาะกับน้องทำไมวันนั้นอะ
ใช่ไง ไม่รู้เหมือนกันทะเลาะไอ้โบทำไมก็ไม่รู้
แล้วก็เรียกก็เรียกกูสักสักไข่กับปุกด้วยนะ
เฮ้ยภาษาอะไรอ่ะ
สนุก
อีสาน
ให้ด้วยเด้อล่ะสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย